ร้านป๊อปขนมไทยค่ะ มีขนมชั้น ถั่วกวน เผือกกวน เปียกปูน ตะโก้เผือก ขนมถ้วย หม้อแกงถั่ว หม้อแกงไข่ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเหลืองกับข้าวเหนียวสังขยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ข้าวเหนียวสังขยาหน้าปลาค่ะพี่
สังขยาหน้าปลา
ใช่ค่ะ
น้องป๊อปมาขายที่ตลาดนัดหาดวอนวันไหนบ้างคะ
มาแต่วันจันทร์วันเดียวค่ะพี่ แล้วก็
วันจันทร์มาประมาณกี่โมงคะ
มาถึงนี่ประมาณบ่าย 3 นะคะพี่
บ่าย 3
ใช่ค่ะ
แล้ววันอื่น
วันอื่นอยู่ที่แปดริ้วค่ะ แล้วก็ไปลงที่วังมุกแลนด์อีกที่หนึ่ง
วังมุกแลนด์ไปวันไหนคะ
วันจันทร์เหมือนกันค่ะพี่
กี่โมงคะ
ออกจาก ใช่ ออกจากนี่ไปเลย เดี๋ยวหนูก็ไปแล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นตะโก้
ตะโก้ข้าวโพดสาคูค่ะ
ข้าวโพดสาคู แล้วอันนี้คือ
ข้าวเหนียวสังขยาหน้าปลา หม้อแกงไข่ หม้อแกงถั่ว
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นตะโก้เผือก ขนมเปียกปูน ใบเตยกับกะลามะพร้าว